สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิปอ่า Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้ของคุณคือ อ่ารักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาในเรื่องของความรักบ้างเนาะ รักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ามาดูซิว่า รักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ <coughs> Knight of Swords มันดูเป็นรักที่ต้องเผชิญบททดสอบที่หนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นคู่เป็นคู่วิบากกรรมเก่าเหรอแม่หมอก็ว่าใช่นะ มันเป็นคู่ที่ต้องใช้ความพยายามอยู่พอสมควรนะคะ ในการที่จะเข้าอกเข้าใจอีกฝั่งหนึ่ง ในการที่จะพยายามดึงอีกฝั่งหนึ่งให้เข้ามาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นความพยายามที่ ที่จะต้องใช้ความพยายาม เรียกได้ว่ามันเป็นบททดสอบในความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ ไม่ได้ว่าโอ้เจอกันอาทิตย์นี้คบกันราบรื่นราบรื่นอีกหนึ่งสัปดาห์แต่งงานอยู่ยิงยาวไปชั่วชีวิต ไม่น่าจะใช่คู่ของคุณนะ ความรักของคุณน่าจะต้องเป็นอะไรที่ สมบุกสมบันมากอะ่ะ เป็นอะไรที่เหมือนไปทำสงครามกันอะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ อ่า Page of Cup ฝั่งหนึ่งจะเป็นคนที่อารมณ์ดื้ออารมณ์ร้อนอยู่พอสมควร ดังนั้นในความรักครั้งนี้จะต้องมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่จะต้องเป็นคนที่ ที่ที่นิ่งอ่ะ เป็นคนที่สงบ เป็นคนที่อ่อนหวาน เป็นคนที่คือคนหนึ่งหัวร้อน อีกคนหนึ่งก็ต้องหัวเย็นน่ะ ถ้าคุณเป็นคนหัวร้อนน่ะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ใจเย็น แต่ถ้าคู่ของคุณเป็นคนใจร้อน คุณอาจจะต้อง ปรับตัวคุณเองอ่ะให้เป็นคนที่ใจเย็นบางครั้งคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์แบบใกล้เคียงกันนะคะ มุทะลุดื้อเหมือนกันอะคิงก็ราขาก็แรงหรือเปล่าเอ่ย เป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ต่างก็มีโลกส่วนตัวของตัวเองสูง เอ่ออันนี้อันนี้จะพูดยากสักหน่อยว่าถ้าความรักเอ่อต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองนี่มันเป็นอะไรที่แบบเราต้องพยายามเข้าใจกันนะคะ ต่างคนต่างก็แบบ ฟันฝ่าอุปสรรคชีวิตมาเยอะล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะในคู่ของคุณนะครั้งนี้ไม่ใช่คนที่ ไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย เป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตครอบครัวอาจจะเยอะพอๆกับคุณก็ได้นะคะ อ่า Page of Cups แต่แม่หมอมองว่ามันอาจจะมีเรื่องเรื่องราวข่าวคราวในเรื่องของความรักเข้ามาและรักของคุณครั้งนี้มันอาจจะมาพร้อมกับเรื่องของธุรกิจเงินทองด้วยนะ บางคนนะคู่ของคุณมาครั้งนี้มาพร้อมกับการสร้างธุรกิจ การทำโรงงานการสร้างกิจการอะไรก็แล้วแต่พ่วงเข้าไปด้วยก็ได้แต่ในหนึ่งเขาอาจจะเป็นคู่วิบากกรรมของคุณก็ได้นะ คู่ที่ไม่ไม่ได้โรแมนติก อ่าไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหมาจ้าจ๋ามากินข้าวใต้แสงเทียนมามอบกระหมอบดอกกุหลาบให้อาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็นสภาวะที่มันมีแต่ความ อ่าไม่ได้พูดจาอ่อนหวานต่อกันเขาเรียกว่ารักไม่ได้โรแมนติกนะ แต่รักคู่รักของคุณเนี่ยมันส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจเงินทองได้ดีเออพูดอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเป็น เป็นคู่อุปถัมภ์มากกว่าที่จะเป็นคู่บุญนะถ้าคู่ครองอ่ะมันก็จะมีคู่บุญมีคู่กรรมคู่อุปถัมภ์ใช่ป่ะคู่อุปถัมภ์เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่แล้วมีความสุขแต่อยู่ด้วยกันแล้วมันร่ำรวยมันมั่งคั่งมันเจริญรุ่งเรือง คู่บุญอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะไม่ร่ำรวยแต่อยู่แล้วมันมีความสุขมันเข้าอกเข้าใจกัน คู่กรรมอาจจะไม่มีอะไรดีเลยก็ได้นะดังนั้นแม่หมอมองว่าคู่ของคุณนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นคู่อุปถัมภ์ได้นะคู่ที่มาแล้วมาช่วยธุรกิจการเงินการทองหรือมาเปย์คุณมาดูแลคุณนะให้คุณมีธุรกิจที่มั่นคงขึ้นได้นะ การเจอคู่ของคุณนะคู่ของคุณเป็น คู่รักในอดีตชาติของคุณ คุณกับเขาอาจจะเวียนว่ายตายเกิดมาร่วมภพร่วมชาติหลายๆชาติหลายๆภพแล้วก็ได้อธิษฐานร่วมกันมาว่าจะเกิดชาติภพภูมิใดก็ขอให้อยู่ด้วยกันหรือจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้วิ่งหนีอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้วิ่งตามตลอดก็ได้ก็ตามกันจนเจอตลอดนะในที่สุดแม่หมอก็ว่าคุณก็จะได้เจอเจอกับเขานะคะคนรักคนนี้เป็นคนที่ ติดตามกันมานามาในทุกชาติทุกภพมันเหมือนกับว่าหนีกันไม่พ้นอะ ต่อให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อในความรักอยากจะมุ่งแค่ธุรกิจ แต่ได้ดวงชะตาในความคู่ที่เป็นคู่กรรมวิบากกรรมมันยังไม่จบต่อกันมันก็ต้องวนกลับมาเจอเจอกันอยู่ดี ความรักของคุณในครั้งนี้แม่หมอมองว่าโอเคแหละถึงแม้มันจะเป็นคู่ที่ไม่ได้โรแมนติกอะไรแต่ก็น่าจะเป็นคู่ที่ เอ่อเข้าอกเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณนะพอสมควรพอสมควรนะคะ คือเวลาที่คุณเจอคู่เนี่ยคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขา คุณจะรู้สึกว่าใจมันว่าเออคนนี้แหละใช่เลยคนนี้แหละเหมือนรู้จักคุ้นเคยกันมานานในความรู้สึกของคุณคุณจะรู้ได้นะว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณ อืม อ่า Page of Wands หลายๆคนอาจจะเจอในระหว่างระหว่างการเดินทางหลายๆคนอาจจะเจอเจอจากการทำธุรกิจหลายๆคนอาจจะเจอเจอในโลกโซเชียลอันนี้ได้หมดนะคะแต่เหมือนเป็นคู่ที่ต่างฝ่ายต่างรอคอยรอคอยกันมานานแล้วนะคะจนกระทั่งวันนี้ได้มาเจอเจอกันเจอเจอกันแล้วก็ก็ดีนะคะถึงแม้มันจะไม่ได้ โรแมนติกเอ่ อะไรมากมายขนาดนั้นแต่อย่างน้อยการเงินการทองธุรกิจมันไปได้ดีไงมันไปได้ดีคนเราเนี่ย รักมันไม่ได้ทำให้อิ่มท้องเนาะมันคือเงินทองที่ทำให้อิ่มท้องปะ อืม เจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วยโอเคแหละในความรักครั้งนี้ของคุณคุณอย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณจะต้องฟันฝ่าบททดสอบพอสมควรน่ะบททดสอบ ที่จะ ทดสอบว่าคุณกับเขาอะ รักกันจริงแท้แน่ขนาดไหนรอคอยกันและกันได้แน่ขนาดไหนนะคะ ถ้าคุณสามารถฝ่าด่านบททดสอบนี้ไปได้รักของคุณครั้งเนี้ยมันจะกลายเป็นรักที่เข้าอกเข้าใจกันรักที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของจิตวิญญาณนะมันเหมือนกับเนี่ยมันมีเรื่องของจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแสดงว่าคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคู่กันแหละแต่โดยในเรื่องของสภาวะจิตที่มันมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ แสดงว่าต้องมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่จะต้องมีความพยายามที่จะต้องไปดึงสภาวะจิตของเขาอ่ะให้มาให้มาจูนคลื่นเดียวกับคุณให้ได้ก่อนนะคะความรักคุณจึงจะสุขสมหวังได้นะ แต่ถ้าคุณสามารถทำได้รักของคุณจะเป็นการเริ่มต้นรักที่ดีจะเป็นรักที่ไม่ใช่รักแค่เปลือกภายนอก แต่เป็นรักที่เข้าใจในจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนะ รักที่แบบ มีแต่ความผูกพันกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วยเหลือกันมากว่าจะดึงกันมาได้กว่าจะอดทนรอกันมาได้จนกระทั่งจะจะสำเร็จสมหวังได้แต่มันกลายเป็นความผูกพันและความเข้าใจนะคะและความเข้าใจโดยเฉพาะในเรื่องของจิตวิญญาณนะ เขาเรียกว่าเป็นคู่คู่คู่รักทางจิตวิญญาณตั้งแต่อดีตชาติมากกว่านะคะ เดลซาตา อืมมีเกณฑ์แหละค่ะสิบถ้วยอ่ะสมหวังแหละ <laughs> สมหวังแหละแม่บอกว่า ยังไงยังไงอ่ะก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเป็นครอบครัวนะคำว่าแต่งงานเป็นครอบครัวของแม่หมอเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมา จดทะเบียนหรือว่าจะต้องมา ผูกข้อไม้จัดพิธีนะ คำว่าแต่งงานเป็นครอบครัวเนี่ยคือการที่คนสองคนมาอยู่กินร่วมกันอย่าง อย่างสมานฉันท์อย่างสมัครใจอย่างเข้าอกเข้าใจอันนี้คือคำว่าแต่งงานในทางโหราศาสตร์เนาะแต่ที่สุดแล้วแม่หมอมองว่าคุณน่ะ เอ่อ คุณก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้แต่งงานกับเขาอ่ะมันก็จะได้แต่งแหละเพียงแต่คุณจะต้องผ่านบททดสอบแล้วต้องไปช่วยในเรื่องของจิตวิญญาณของเขาก่อนนะคะไปยกระดับจิตวิญญาณถ้าเขาเป็นผู้ที่เคยกักขังตัวเอง เอาไว้กับอดีตคุณอาจจะต้องไปช่วยปลดปล่อยจิตเขานะคะให้หลุดพ้นจาก อดีตกรรมของเขาก่อนนะคะคือคุณจะต้องใช้ความพยายาม คุณคือนักรบนักรบ ช่วยในเรื่องของจิตวิญญาณให้คู่ของคุณน่ะ หันมาเข้าใจในจิตวิญญาณของตัวเขาเองนะคะจริงๆถามว่าเขารักคุณไหมแม่หมอมองว่าเขารักคุณนะเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะที่เป็นตัว ตัวปิดกั้นในความรู้สึกของเขาเองอยู่หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของธุรกิจเงินทองที่เขายังไม่พร้อมก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจเงินทองคุณอาจจะต้องรอคอยเขาถ้าเป็นเป็นเรื่องของบุตรหลานของเขา ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีบุตรมีหลานหรือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็แล้วแต่นะคุณก็ต้องรอคอยให้เขาไปจัดการเรื่องธุรกิจเงินทองครอบครัวบุตรหลานเขาให้เรียบร้อยก่อน แล้วในที่สุดแล้วความรักของคุณนะมันจึงจะสุขสมหวังได้เนาะ ถามว่าคุณจะรอคอยได้หรือเปล่าแล้วก็ต้องรอได้สิเขาเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ คือยังไงยังไงคนที่เป็นคู่กันอ่ะมันก็เป็นคู่กันอยู่วันยังค่ำอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนมันก็ต้องจรเจอกันเคยจะเลิกจะล้างจะหยุดกันติดต่อไปกี่ครั้งก็ตามวาสนามันจะนำพาจูนคลื่นมาให้เจอเจอกันอยู่ดีเขาเรียกว่าไปกันไม่พ้นอ่าหนีกันไม่พ้นไม่ใช่ไปกันไม่พ้นหนีกันไม่พ้น แต่ที่สุดแล้วมันถึงจะอยู่กันยืดมันต้องผ่านอุปสรรคตรงนั้นก่อนนะคะ The Hermit คู่ของคุณน่ะความรักของคุณมันเป็นแบบนิ่งๆ <laughs> เป็นแบบ The Hermit อะนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวหรอนิ่งจนไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ บางทีบทเขาจะเงียบนะเขาก็เงียบไปเลยปะ ประมาณว่าคุณต้องตรัสรู้เข้าใจเหตุการณ์ของเขาให้ได้เองอะไรประมาณนี้เป็นคนไม่พูดไม่จาเป็นคนฉลาดฉลาดนะคะแต่เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนที่ไม่สังคมกับใครเป็นคนที่ร่ำรวยนะมีธุรกิจที่ร่ำรวยแต่เป็นคนเลือกที่จะสมาถะ ไม่ได้แต่งตัวแบบโออาอวดรวยอะไรอย่างนั้นอะคือ ทำตัวแบบสบายสบายอะคุณ แต่ก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ผ่าน ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะนะคะมาเยอะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะต้องดูแลกิจการดูแลครอบครัวของเขาอะบุตรหลานของเขาอะเยอะแยะมากมายไงส่วนหนึ่งก็อาจจะหมายความว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลา มาให้กับคุณเพราะปัญหากิจการส่วนตัวเขานะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คู่ของคุณก็เป็นเป็น The Hermit เนาะอาจจะผอมๆสูงๆโปร่งๆนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะแนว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 แบบเนี้ยเป็นคนที่รวยแบบ รวยแบบไม่ได้เปิดเผยในความรวยให้คุณรู้อะ แล้วเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่สูงด้วยนะ เอ่อแล้วก็เป็นคนที่มักจะมี มีอะไรในใจอะมีอะไรในใจอยู่ซึ่งคุณจะต้องไป ปลดปล่อยเขาออกมาก่อนนะคะแล้วความรักคุณถึงจะสุขสมหวังได้เนาะ เออมันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของคุณ สี่ไม้เท้าเนี่ยมีแต่ไพ่มีแต่ไพ่ว่า คุณที่สุดแล้วคุณจะได้แต่งงานกับเขาแล้วที่สุดแล้วถามว่าเอ้ย ถ้ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณถ้าเกิดเขากักขังตัวเองอยู่นะคะอยู่กับปมอดีตที่เศร้าสร้อยของเขาอะส่วนใหญ่คน The Hermit นะจะเป็นคนที่มีอดีตอดีตเก็บกด อดีตเศร้าสร้อยอดีตผิดหวังอดีตอะไรก็ตามที่ที่เขาจองจำตัวเองอยู่จุดนั้นอะ ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมาเผชิญหน้ากับ สิ่งใหม่ๆรักครั้งใหม่หรืออะไรใหม่ๆนะคะเป็นคนที่มีปัญหามีอะไรมักจะนิ่งเงียบ ไม่พูดจาไม่หือไม่ฮือนะคะ <laughs> ดังนั้นคุณจะต้องเป็นผู้ที่ เรียนรู้หรือฝึกจิตวิญญาณของตัวคุณเองน่ะ ให้รู้จิตวิญญาณเขาให้ได้ให้รู้ถึงความรู้สึกของเขาให้ได้ก็อาจจะโดยการปฏิบัติวิปัสสนาก็ได้นะแต่ในที่สุดแม่หมอมองว่าคุณจะสามารถปลดปล่อยอ่ะ ปลดปล่อยสภาวะที่เขากักขังตัวเขาเองได้ แล้วอีกในหนึ่งก็คือคุณสามารถที่จะรอคอยให้เขาไปเคลียร์ปัญหาเรื่องครอบครัวบุตรหลานของเขาจนเรียบร้อยและในที่สุดแม่หมอก็ยังมองว่ายังไงยังไงตามหน้าไพ่น่ะคุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่กับเขาและตัวเขาเองก็จะได้ปลดปล่อยตัวเอง The Star เนี่ยจะได้เริ่มชีวิตใหม่ของเขาได้นะคะ คนที่เลิกขังตัวเองอะค่ะเลิกจมปลักอยู่กับความผิดพลาดหรืออดีตของตัวเองอะคุณสามารถทำให้เขาหันมาเริ่มชีวิตใหม่ได้หันมาเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองใหม่ได้นะคะและในท้ายที่สุดแม่หมอก็มองว่ายังไงยังไงคุณก็จะได้แต่งงานและเป็นครอบครัวกับเขา ในวันนี้ถ้าคุณยังมีอุปสรรคอะไรอ่ะให้คุณแบบ ให้คุณใช้สมาธินะคะอย่าใช้อารมณ์นะอย่าใช้อารมณ์เพราะคุณก็เป็นคนอารมณ์ร้อนคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ แต่คนการที่คุณจะไปดึงคนลักษณะแบบนี้ คนที่มีปมหรือคนที่เขาเก็บตัวหรือคนที่เขามีอะไรลึกลับซับซ้อนอยู่พอสมควรน่ะคุณจะต้องเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่สมาธิสูงนะคะเป็นคนที่พยายามเข้าอกเข้าใจถึงจิตวิญญาณของเขาสภาวะของเขาถึงแก่นแท้ให้ได้นะแล้วคุณจึงจะสมหวังกับคนนี้ได้คือพูดง่ายๆอ่ะคุณต้องรอคอยเป็น เออรอคอยเป็นใจเย็นเป็นนะใจเย็นเป็น ถ้าหากว่าคุณร้อนรนโอ้โหอยากจะรีบแต่งอยากให้เขาชัดเจนกับคุณในขณะที่ตัวเขาเองยังไม่พร้อมอ่ะแม่หมอว่าคุณยังไม่ได้คำตอบตรงนั้นนะคะแต่ถามว่าเป็นคู่แท้ของคุณไหมเออเป็นคู่แท้คุณนั่นแหละค่ะคู่ที่ยังไงยังไงคุณก็จะได้แต่งงานและอยู่เป็นครอบครัวได้มีอาณาจักรเนี่ยคุณจะมีอาณาจักรส่วนตัวร่วมกับเขาด้วยนะคะเอ่อบางทีคุณอาจจะได้เปลี่ยนสภาวะของตัวเองอ่ะการออกจากงานไปเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ดีคุณจะได้เปลี่ยนสภาวะตรงนั้น ที่สำคัญถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่มีมรดกมีทรัพย์สินมีลูกหลานเยอะ เขาจะต้องไปเคลียร์กิจการเงินทองบุตรหลานหรือแม้แต่คนเก่าเขาก็แล้วแต่น่ะให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเขาจึงจะสามารถที่จะอยู่เป็นครอบครัวแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณได้ได้อย่างมีความสุข ดังนั้นน่ะแต่รักครั้งนี้แม่หมอมองมันเป็นรัก รักที่ เขามีแต่คุณคนเดียวในหัวใจนะคะ ไพ่สลับตัวตนได้นะหรือคุณมีแต่เขาคนเดียวในหัวใจก็ได้พูดง่ายๆว่าใจเขาอะ อยู่ที่คุณคนเดียวแต่เขาจะกล้าที่จะมาขอคุณแต่งงานไหมมาอยู่เป็นครอบครัวกับคุณไหม คุณจะต้องรอคอยรอคอยให้เขาเคลียร์ปัญหาเสร็จก่อนคุณจะต้องไปดึงจิตของเขานะคะ ให้ออกมาพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้ก่อน เอ่อถ้าคุณทำสำเร็จได้ก็ได้แต่งงานสุขสมหวังเป็นครอบครัวนะแล้วรักของคุณก็จะอยู่แบบยืนยาวอ่ะยืนยาวไปได้ตลอดรอดฝั่งด้วยนะคะ The Death เขาเป็นคนที่บอกแล้วไงเขาเป็นคนที่มีมีอะไรลึกลับซับซ้อนอยู่ข้างใน มีความทุกข์มีปมมีเรื่องราวต่างๆเขามักจะไม่บอกคุณอะ เอ่อ การที่เขาไม่บอกคุณเขาอาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณร่วมเป็นทุกข์กับเขาหรือเขาอาจจะกลัวว่าคุณอาจจะไม่สามารถรอเขาได้ถ้าเขามีปมปัญหาอะไรอยู่ในใจ อืมดังนั้น ถ้าเรารู้แบบนี้ก็ทำจิตให้มันนิ่งนิ่งไปกับเขานะคะในขณะเดียวกันเราก็แผ่พลังบวกอะค่ะไปให้เขาเยอะๆเพื่อให้เขาสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาเขาได้เพื่อให้เขาสามารถที่จะเปิดพลังจิตตัวเขาใหม่ได้นะคะแล้วคุณจึงจะสุขสมหวังได้นะแต่แม่บอกว่าเอ้ยมันก็ยังไงก็จะสิ้นสุดการรอคอยแหละค่ะการรอคอยครั้งนี้ของคุณน่ะมันไม่ใช่ว่ารอคอยแค่วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์นะมันอาจจะรอคอยเป็นสี่ห้าหกเดือนก็ได้ แต่ถ้าหน้าไพ่เนี้ยอยู่ยิงยาวหนึ่งปีแม่บอกว่านับจากวันเปิดหน้าไพ่ในหนึ่งปียังไงคุณก็จะได้สุขสมหวังในความรักครั้งนี้นะ แปดถ้วยคุณมีเกณฑ์จะต้องได้โยกย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายถิ่นฐานไปกับคู่ครองของคุณด้วยนะคะ ห้าเหรียญ เออฮะหนึ่งไม้เท้าอ่ะยังไงยังไงไพ่ก็ออกมาดี Knight of Pentacles บ่งบอกว่า คู่ของคุณน่ะเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเคลียร์ธุรกิจเงินทองนะคะการที่เขาจะมาอยู่ดูแลกับคุณได้ เขามองว่าเขาจะต้องมีเงินก้อนมีธุรกิจที่มั่นคงที่พร้อมจะดูแลคุณน่ะ The Star พร้อมจะสร้างอาณาจักรกับคุณได้อย่าง ได้อย่างมีความสุขอะค่ะไม่ใช่ให้คุณมากัดก้อนเกลือกินไงดังนั้นแน่นอนที่สุดเขาอาจจะต้องไปเคลียร์เคลียร์ตัวของเขาเองเคลียร์ธุรกิจของเขาเตรียมทรัพย์สินเงินทองของเขาด้วยในขณะเดียวกันคุณก็ต้องเป็นผู้ healing จิตใจเขานะคะด้วยนะคะ เขาเรียกว่าต้องใช้ความความอดทนอ่าความเข้าอกเข้าใจกันความเห็นอกเห็นใจกันให้มากๆนะคะในรักครั้งนี้แล้วรักครั้งนี้ของคุณน่ะมันจะประสบความสำเร็จจะได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขตามที่คุณน่ะคาดหวังไว้นะคะธุรกิจก็ดีเงินก็ดีด้วยจะได้อยู่แบบไม่ต้องลำบากอยู่แบบเป็นคุณนายได้นะคะอยู่แบบสุขสบายไปได้ตลอดนะเออยังไงยังไงก็ อ่ะขอให้สุขสมหวังตามหน้าไพ่ในรักครั้งนี้ของคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ